สารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์ ดี แอล ดี Cyber Unit เริ่มก่อตั้งเมื่อเมษายน สองห้าหกหก มีหน้าที่สืบค้นข้อมูล ปราบปรามผู้กระทำความผิดทางสื่อสังคมออนไลน์ตามกฎหมายของกรมปศุสัตว์ เพื่อปกป้องประชาชนและเกษตรกรให้ได้รับสินค้าและบริการทางด้านปศุสัตว์ที่มีมาตรฐานและถูกต้องตามกฎหมาย เพราะทุกนาทีมีการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์เกี่ยวกับปศุสัตว์ เราจะไม่หยุดค้นหาผู้กระทำผิดตามพรบของกรมปศุสัตว์